Brazil and Thailand. Our first fighter from the blue corner,
ศึกแห่งศักดิ์ศรีคู่สุดท้าย
31 years of age, 175 centimeters tall, with a record of 50 fights, 40 wins.
ครับชกกันในพิกัด 74 กิโลกรัม
Please put your hands together for Thiago Machado from Brazil.
นักชกจากประเทศบราซิลครับเทียโกมาชาโด
นักมวยจากประเทศบราซิลครับอายุ 31 ปีชกมาแล้วถึง 50 ไฟท์ครับนี่คือ Thiago Machado
วัย 31 ปีครับสูง 175 เซนติเมตรในทีมของสามสิงห์มวยไทยยิม
และจากมุมแดงครับอายุเพียง 23 ปีครับสูง 180 เซนติเมตรครับนักมวยคนนี้ชกมาแล้ว 71 ไฟท์ชนะ 51 ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้เพชรมณีอโยธยาไฟท์จิม from Thailand 23 years of age from Yasothon, Thailand.
ชมหน้าของเพชรมณีอโยธยาไฟยิมนะครับ
71 fights to his record. This is Petmani Ayutthaya Fight Gym.
นักสู้จากเมืองบั้งไฟเงินล้านครับเขาว่ากันอย่างนั้น เป็นประเพณีที่สวยงามนะครับ
และกรรมการของคู่เอกคืนนี้ครับคุณพงศักดิ์แป้นละม่อม
พงศักดิ์แป้นละม่อมครับพี่ตู่ครับทำหน้าที่23 กับ 31 ครับ180 175 น้ำหนัก 74 กิโลกรัมครับ ดูดีๆครับถือว่าเป็นจอมเหนียวก้านคออีกคนนึงครับเพชรมณี สูงยาวแข้งสวยเข่าดีนั่นแหละครับเตะเฉียวหน้าเลยครับ
เพชรมณีนี่สูงกว่านะครับโอ้โหแต่ว่าความหนานี่เสียเปรียบครับเจอฮุกซ้ายไปแล้ว
แม่ เอาครับต้องระวังครับประมาทไม่ได้ครับหมัดมวยครับ จะดีกรีอะไรแล้วแต่มีเข็มขัดกี่เส้นก็แล้วแต่แม่บนเวทีนี่ต้องอย่าประมาทครับ ของมันโดนกันได้ครับพลาดทีเดียวในชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับหมัดเท้าเข่าศอก
เดินเบียดเข้าไปครับเพชรมณีโอ้โหเตะตวัดสองชั้นแต่ว่าโอ้ระวังฮุกขวาครับ จังหวะพลาดจังหวะหลวมนี่เทียโก้นี่เตรียมรออยู่แล้ว แข้งขวาครับเต็ม
ลงทุนเอาใช้โครงรับแข้งแล้วพยายามจะต่อยขวาคืนนะครับ ยังไม่เร่งครับทางด้านของเพชรมณี ตั้งแล้วเสียบ
ถีบขวาครับ พยายามจะปักศอกนะครับเพชรมณี แลกกันแล้ว
โอ้ยเต็มซอกคอเลยครับ
ยังไม่เป็นไรครับ โอ้โหช่วงไหล่นี่นอกนูดีจริงๆครับทางด้านของเตียโก้ ปลายหน้าลุยนะครับเพชรมณี กรรมการแยกออกมาก่อน
ครับค่อยๆขยับครับเพชรมณีจะหักศอกซ้ายหน้าปักศอกเอาครับ
โอ้ย
แม่ดีว่าโยกหลบได้ครับ
แหมเสียววาบเสียววาบครับแบบนี้ เดินลุยเลยครับเทียโก้ ต้องตั้งรับให้ดีครับเพชรมณีครับ การรับที่ดีก็คือการลุกนี่แหละครับแข้งขวาเฉียวไปนิดเดียว
แม่โยกไปโยกมาหลบไปหลบมา ดูโชว์สายตาครับ
ดูไฮไลท์ครับยกแรก นี่ครับแข้งขวาอัดไปเต็มๆครับเตียโก้นี้ลงทุนเอาใช้โครงรับแล้วก็สวน โอ้โหตบฮุกซ้ายลูกนี้โดนนะครับจังๆ ไต่ตะวัดสองชั้นครับ ดีว่าต่อยไม่ถึง นี่นะครับสัญญาณเตือนมาแล้วครับตวัดเข้าไปที่ก้านคอนะครับแต่ว่าเตียโก้นี่ยังไม่เป็นไร ยกที่2ครับ ศึกแห่งศักดิ์ศรีวันนี้ ไทยกับบราซิลครับเพชรมณีกับเตียโก้ โอ้ต่อยลำตัวมาแล้วครับลำตัวแล้วขึ้นใบหน้า เน้นหมัดแล้วครับยกนี้ครับเตียโก้ ดูครับดูจังหวะกดแขนไล่แขน จะชิงความได้เปรียบในวงในนะครับเพชรมณี
สาดไปเรื่อยๆนะครับแข้งของเพชรมณีครับ ก็ยังไม่รีบไม่เร่งครับค่อยๆนวดไปเรื่อยๆครับวงใน ตั้งแล้วแทงซ้าย
กด 1-2 ครับ กาดต้องสูงกาดต้องแน่นนะครับเพชรมณีครับ โอ้โหแต่ว่าลูกนี้ครับสวนเข่าตัวลอย หมัดเริ่มมาเรื่อยๆครับเตียโก้อ้าวลูกนี้หัวทิ่ม ตามเลยครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย อาการไม่ดีครับต้องกอดก่อนครับเพชรมณี แตกซะแล้วครับโอ้นี่ครับถูไปไถมาครับ โอ้นู่นนะครับกลางศีรษะนู่นแหละ
โอ้โห2แล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาครับกดและเลือดหยุด ไม่ใช่หยุดอันตรายครับเอาครับ กลิ่นคาวเลือดมาแล้วครับโอ้ยถูไปถูมาเละทั้งคู่ครับ
แม่ยิ่งทำให้เร่งใหญ่เลยครับเตียโก้เอาโดนหมัดครับแม่ต้องกอดครับเพชรมณี โอ้โหแล้วไปยืนนิ่งยืนรับนี่กองเชียร์นี่ก็ลุ้นไปด้วยเลยครับ
ครับยังพอมีลุ้นครับหมัดของเทียโก้นั่นแหละครับ ต้องบล็อกให้ดีครับทางด้านของเพชรมณี นี่ครับป้ายแล้วแทงเอามือขวางหน้าดันหน้าไว้ พัวนัวพัวพันไปเรื่อยครับเพชรมณี ต่อยแบบละเอียดนะครับดูครับ พยายามตั้งศอกงัดเอางัดคืนเหมือนกันครับเทียโก้ เบรกได้ต้องเบรกนะครับไปซ้ำแบบนี้ไม่ได้นะครับ
มองหน้าเลยครับ
ไปซ้ำไม่ได้ครับ บนเวทีนี้ต้องเป็นสุภาพบุรุษด้วยนะครับ
แม่เดือดขึ้นเรื่อยๆเลยครับคู่นี้เอ้าบวกศอกกัน ดันหน้าไปแทง แม่โชคดีนะครับแผลแตกของเทียโก้นี่อยู่บริเวณกลางศีรษะนะครับ เลยไม่ต้องพะวงอะไรมากแต่ว่ารู้สึกว่าตาขวานี่ก็ เหมือนจะมีแดงๆแล้วครับซึมออกมา จังหวะโถมเข้าไปนี่ต้องระวังนะครับศอกของเทียโก้ โอ้ยเข้าไปเจอ 1-2 แม่เข้าไปหลวมๆนะครับเพชรมณี เกมเดือดขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับคู่นี้ ไปดูภาพช้าครับนี่แหละครับศอกนี่แหละครับ
ปักไปกลางศีรษะเลยนะครับ
เลือดมาเลยครับ หมัดซ้ายครับโดนซ้ายหน้า สองหมัดนะครับ นี่จังหวะบุกนี่ต้องระวังหมัดของเตียโก้ด้วย
เป็นบทเรียนครับผ่านไปแล้ว2ยกยกหน้าก็แก้ไขแก้เกมครับ ยกที่3ลุ้นกันต่อ แต่ละยกนี่เกมจะต่างกันนะครับ แก้กันช็อตต่อช็อตเลยครับ
แม่พยายามจะเดินเบียดวงในนะครับเพชรมณี ใช้ความเก่าใช้ทักษะมวยไทย แต่จะไปกอดไปตีเทียโก้นี่โอ้โหอาจจะยากซะหน่อยครับ เขาก็เป็นเหมือนกัน
รูปร่างช่วงบนนี่แกหนาเตอะเลยครับ
เดินโยกาสูงเข้าหาเลยครับลงทุนเสี่ยงเลยครับเพชรมณี ตี
เสียบก็ต้องเสียบให้เจ็บตีให้จริงนะครับต้องทีครับ โอ้ยดึงศอกกลับเอ้าไม่สนครับเพชรมณีตอกกลับเหมือนกันครับ
หนึ่งศอกกลับครับ โอ้โหใจถึงจริงๆครับการออกอาวุธของเทียโก้ ดาราเห็นแวบๆนะครับน่าจะเป็นกวนอูครับมาให้กำลังใจเพื่อนร่วมค่าย รัดให้อยู่รัดให้แน่นครับ นี่แหละครับตีเข้าไป อัดเข้าไป
<laughs> รัดใต้ปีกก็จริงครับว่าไปไหนไปด้วยเลยครับเทียโก้ อ้าวคนละข้างครับเอาครับ
โอ้โหเอาเลือดคืนซะแล้วครับเทียโก้
แม่พัวนัวพัวพันแบบนี้มีโอกาสที่ศีรษะจะกลายเป็นหมัดที่3ได้นะครับต้องระวังครับพุ่งเข้าไป
เอ้ยเจอหมัดซ้ายครับแม่น่ากลัวครับเอาอย่าซึมครับต้องกอดไว้ก่อนครับเพชรมณี โอ้โหเผลอไม่ได้เลยนะครับ อย่าไปอ่อนอย่าไปผ่อนครับ เขาได้ใจนี่เขามาเต็ม ศึกแข่งศักดิ์ศรีวันนี้ นี่เลยครับสู้กันแบบสมศักดิ์ศรีจริงๆ
พยายามจะเค้นเข่าให้เห็นให้เข้าตากรรมการครับเพชรมณี
โอ้โหวันนี้ดูแล้วเหนื่อยแทนจริงๆครับทั้งคู่แผลแตกคนละแผลครับ กลางศีรษะกับบริเวณคิ้วซ้าย
พยายามตั้งศอกสู้ครับเทียโก้ โอ้ย นี่ครับสกูถอยหลังและเสียบ
ตีไปบริเวณสีข้าง แต่ว่าตัวแกหนาจริงๆครับเทียโก้หมดยกสุดท้าย ชูมือมั่นใจเข้ามุมเลยครับ เทียโก้มาชาโด นี่ครับ 1-2 ครับโดนเต็มๆ พยายามจะลุยอัดเข่านะครับแต่ว่าเจอจังหวะ2ของเทียโก้ จะดึงศอกกลับครับลูกนี้ติดท่อนแขน โอ้โหลูกนี้ครับบินตีครับเข่าขวา
เรามาดูว่าใครจะเป็นผู้ชนะในคู่นี้ Ladies and gentlemen, after three rounds of Muay Thai action, and the winner is the Summer
ออกเสมอครับโอ้โหน่าจะต้องจัดแมตช์ล้างตาให้เร็วที่สุดเลยครับคู่นี้